ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เล่นอยู่มีเหตุการณ์บางอย่างนะ คือมีเสียงผิดปกติเนาะ ซึ่งตอนนั้นมีเสียงกรีดคนด้วยไง แล้วตอนนั้นกิจไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะ เนี่ยทุกคนยังได้ยินเนี่ย มีแต่เสียง ตอนนี้ ตอนนี้มีแต่เสียงโอนเท้าโลก โห เกมบั๊กเหรอ นี่ไง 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 นี่ไงทุกคนเนี่ย โอ้ย ทุกคน โอ้โห ขอจะกินไม่ไม่ไม่ไหวว่ะ โอ้โห พระเจ้า ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ว่าเป็นเสียงแอดเปิดหรือว่าเป็นเสียงคนอื่นเปิดเนาะ ลองถามทุกคนไหม ตอนนี้ปื้มจะไปดูเซิร์ฟอื่นให้เนาะ โอ้โห เสียงแม่งแบบ เออ เออเนี่ยตีสองแล้วดูดิทุกคนคือแบบเก็บมาถ่ายตอนตีสองสิบแปดนะทุกคน คือแบบคือคือกิจตอนเนี้ยตีสองสิบแปดคือ ไม่ง่วง คือกิจอะไม่ง่วงเนาะก็เลยมันเล่นนิดหน่อย คือกิจกะว่าจะเล่นอะไรแล้วนอนละแต่แม่งเจอเสียงแบบนี้อัดดีกว่านะ คือแบบไม่ไหวจริงๆนะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้กิจเดินมาถึงโรงเรียน ได้ยินเสียงโรงเรียนเลย โอ้โหพระเจ้า อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ พระเจ้า น่ากลัวจริง น่ากลัวมาก ใครจะรับได้ เรื่องจะจบยังไงนะนี่ กลัว คนพีเมียมก็กลัว ดูดิ ใครๆก็ขนลุกอะคิดดูดิ เออ ตอนนี้ทุกคนหลอนหมดแล้ว เออจริง <laughs> หลอนมากเลย
ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย โอละไม่ฮีชอบกะลีเมื่อก่อน
ทุกคนปื้มมาแล้ว ใช้เวลา โอ้โห โคตรนาน สามสิบนาทีได้ อาจจะไปเซิร์ฟอื่นแล้ว คนเปิด ก็เป็นได้ ไม่เคยเจอไอดีผีเลย พระเจ้า โอ้โห พระเจ้า ตีสองแล้ว จะตีสาม จะตีสามแล้วทุกคน โอ้โหพระเจ้า ตอนนี้ตีสองห้าสิบเอ็ด คือกินไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะ และปื้มบอกว่าไม่มีเพลงผีใน ไอ ดี เกม Roblox เลยด้วยซ้ำ แสดงว่าอาจจะเป็นคนโปรแน่นอน ถ้าอาจเป็นเจ้าของทำก็คงไม่ได้ เพราะว่าเกม Brookhaven มีคนมาเล่นเยอะมาก เนาะ อันนี้น่ากลัวจริง น่ากลัวมากด้วย น่ากลัวมาก โอเค ท่านนั้นก็กีขอปิดคลิปแล้วกัน เพราะว่า ไม่ไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวถ้าตีสามก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่คิดว่าตีสามนะ มันเป็นเวลาที่ทุกคนก็น่าจะบอกอยู่แล้วว่าตีสามมีคนผีจะออกหรืออะไรจะออกใช่ไหม คือก็ไม่แน่ใจ อ่า นั่นแหละ แต่ซึ่งอ่ะ คลิปเนี้ย หากเป็นดราม่าไปก็ เดี๋ยว ถ้าเป็นดราม่าขึ้นไปก็ขออภัยนะ มันน่ากลัวมาก นะครับ และไม่เคยเห็นใน ใน ในเซิร์ฟนี้เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ ทุกคนเมื่อกี้กิจเกือบออก สรุปเป็นโปรทุกคน เนี่ยมันจับแม่งมารวมตรงนี้หมดเลย เฮ้ย โห อัดไม่ทันทุกคน เฮ้ย สรุปเป็นโปรทุกคนก็ ออกดีกว่า เออ โคตรแจ็คพอตแตกเลยวันนี้ ทุกคนมีมีเรื่องหลอน นี่คือกิจเดินอยู่ใช่ไหม แล้วมันมีคำว่า drop คืออะไรวะ อันนี้ อันนี้เฮี้ยนจริง อันนี้เฮี้ยนจริง ออกดีกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว